เติมเลยสิ หมดเลือดหมด เรายังไม่หมดเรายังเหลือเยอะ โดน
Blessed Rosaria.
Duty fulfill finger อะไร
GuideGame
Ah, 'tis good, what neat. There are two ways. Simple, reinforce, infuse, reinforce, bring the stuff that's my in battle.
Ah, so you've chosen to serve Rosaria after all. She will be pleased with me for finding her another finger. <laughs> But be warned, my friend. Rosaria's fingers need only fetch tongues for their mistress. Otherwise, we are free, unchained. Like Yellowfinger, you can choose to believe that all fingers share camaraderie, but do not. <laughs> Rosaria's finger, otherwise you are free, but do not. <laughs>
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคเมื่อเรามาที่ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นที่เคยสู้กับบอสนะฮะมันจะมีลิฟต์อยู่ด้านหลัง ซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะตรงนี้ก่อน นี่ครับตรงนี้ จะมีลิฟต์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้ขึ้นลิฟต์มาฟุบ ว้า เสร็จแล้วนะครับไปที่ไหนวะ น่าจะเป็นห้องนี้นะครับ เราจะต้องไปนี่ไง จะต้องไป โจมตีอีกเขาเรียกว่าไปบุกรุกเขานะฮะ โดยใช้ Black Eye Off ตัวนี้นะฮะ ยูทเลยทีเดียว ใช่เราจะ invade ไปที่โลกของ Rosaria นะฮะ Killer
Well, well. Never expected to see you here. Couldn't resist her any longer, nor her festering glory. And now you want to ravage her soul as well. I sowed the seeds,
ก็มาสิครับ
prune the mess.
ไม่ถึงครับผม
Swear so upon my vows to the goddess.
โอ้โห เดี๋ยว แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ใส่ Ember มาด้วยนะฮะ เดี๋ยว โอ้แล้วโลก็ <laughs> หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหเดี๋ยว มันก็มีโล่กัน เวท กันเราได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันใช้เคียว
To spoil her soul. Certainly no beast wrapped in human skin.
โอ้โหมัน
My friend, the Knight of the Goddess does not die.
โอ้แล้วจะมาอีกได้ไหมเนี่ย มาได้นะฮะเลือดเต็มโอเค ลืมเตรียมตัว อยู่ๆก็บุกไปให้เขาฆ่านะครับ โอเคประมาณนี้ โอเคอันนี้ต้องใช้หรือเปล่า ผมว่าไม่ต้องใช้นะฮะ ผมว่าไม่ต้องใช้ เราเพิ่มแหวน อะไรนี่ไงเพิ่มสเต็งไม่เอา เพิ่มอะไรดี อิสตัเติมเลือดดีกว่าโอเค อันนี้โอเคอันนี้โจมตีโอเคประมาณนี้ โอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยทำไมอาวุธเราไอ้นี่แล้วเสื่อมแล้วนะฮะ โอเค ลองดู ดาบนี้ไม่รู้จะฟันนะทันด้วยนะฮะ มันหลบเก่งมากเลย ขออีกทีแล้วกันนะครับ อีกรอบนึงเมื่อกี้มันได้เตรียมตัวเฮ้ย
I knew it all along.
พอเข้ามาโลกนี้แล้วขวดเลือดมันหายไป เยอะเลยนะฮะ
And now you want to ravage her soul as well. You are no longer of use. You'll run free no more. I, Leonhard, swear
เรา
upon my vows to the goddess, no one will despoil her soul.
ลืมเอมเบอร์นะ ฮะ
Certainly no beast wrapped in human skin.
ดาบเราแรง <laughs> เติมเลือดอีกสิ ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีให้เติมแล้วมั้ง
What with her soul? Isn't flesh enough for a sick beast?
ยังมี อีกเหรอ ยังมีให้เติมอีกเหรอเลือดเนี่ย โอ๊ยอีกแล้ว ทะลวงไส้ กระโดดหลบอะ วืด โดนทะลวงไส้แล้ว โอ้ยตายเลยทีนี้
You, my friend, the knight of the goddess does not die.
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้โหพอกลับมาขวดเลือดเต็มนะฮะแต่พอไปขวดเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ผมจะใส่ Ember ไปแล้วมันจะไปถึงโลกนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ ขออีกที
Oh, back for more, are you?
โอ้เหมือน Ember จะไม่มีผลนะฮะ
No, are you? I knew it all along.
มา
And now you want to ravage her soul as well. You are no longer of use.
ถอยก่อน
You'll run free no more. I, Leonhard, swear upon my vows to the goddess.
ต้องให้มันบุก เข้ามาครับเราอย่าบุกเข้าไป
Do you want with her soul? Isn't flesh enough for a sick beast?
จะได้ไม่เสียแรงนะครับ เติมเลือดแน่ เติมเลือดสิ หมดเลือดหมด เรายังไม่หมดเรายังเหลือเยอะ โดน
Blessed Rosaria.
Duty fulfill
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเคแล้วฮะเราก็จะได้หน้ากากของเขามาได้ดาบเคียวแล้วก็ได้โซของ Rosaria มานะครับนี่เป็น quest ของ Rosaria นะแล้วเราก็กลับ มันจะมี2กรณีก็คือเราไปชุบชีวิต Rosaria หรือว่าเราจะเอาไปแลกเวท แลกของนะฮะ กับพระราชา นะครับ หน้ากากน่าจะรีวิวได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่หน้ากาก ให้ดู นี่ไงครับ หน้ากาก Silver Mask หน้ากากเงิน ก็เท่ไปอีกแบบ พระราชาจิ๋วอยู่ตรงนี้นะฮะ
Aha, so.
จะมาดูว่า โซ ของ โซนี่ไง แลกเวทอันนี้ได้นะครับแต่เราใช้ไม่ได้ต้องใช้ Fierce ถึง35อ้าว Fierce เรายังไม่ถึง Bountiful Sunlight นะครับ เพิ่ม HP ให้ตัวเองแล้วก็คนข้างๆนะฮะเอาโอเคครับผมสำหรับ quest ของ โลมาเซีย โซมาเลียก็ ชื่ออะไร <laughs> quest ชื่ออะไรจำไม่ได้ นะฮะก็โซของโซมาเลียก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิป ไว้เจอกันที่ต่อไป สวัสดีครับ